ก็สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ อยู่กับเราเช่นเคยครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ วันนี้ก็ มาดูแปลงหญ้านะครับ ของ ทรัพย์มงคลโดโดบัวตองบัวตูมนะครับสีเชือกนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะ แฉะหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็จะเร่ง <coughs> ปลูกนะครับ เพราะว่า ฝน ที่กระหน่ำลงมาเนี่ย ก็ ทำให้หญ้าเกิดเร็วนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็พื้นที่ก็ประมาณ2 ไร่กว่านะครับ2 ไร่กว่า ก็ แต่ก่อนก็เป็นป่านะครับ เนื่องจาก เป็นป่าเหมือนฝั่งนู้นนะครับ ไม่ใช่ป่าแล้วเป็นสวนแล้วครับ แต่ว่าเนื่องจากที่เรา ไม่ได้อยู่นะครับ ไม่ได้อยู่นาน นะครับ ไม่ได้อยู่นานก็เกิดการลุกล้าง เนี่ยครับทางบนจะเป็นแปลงหญ้าของช้างหมดเลยครับ นะครับ นี่ครับ ก็ได้พันธุ์หญ้ามาจาก ควานไม้นะครับ แล้วก็พี่เล็กนะครับ แล้วก็ เติงนะครับ ควานเติงนะครับ ก็ตัวนี้เรากำลังปลูกกันนะครับ2 คนครับ ควานพุทธนะครับ ก็ต่างคนต่างติดภารกิจก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยให้มันได้สักแปลงหนึ่งก่อนครับ เพื่อจะได้ถูๆไถๆก่อนครับ เราต้องพึ่งพาตัวเองก่อนครับ เท่าที่มีนะครับ ก่อนที่จะพึ่งพาคนอื่นนะครับ แต่ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปยัง พี่ๆควานช้างทุกท่านที่ไม่เคยทิ้งเรานะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ปลูก ไปประมาณ3 วัน 4 วันนะครับ ก็ผลงานก็เริ่มขึ้นแล้วครับ เริ่มเกิดแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ ทุกเห็นเขาว่า ไอ้ฝนตกไปปล่อยอย่างนี้มันจะเกิดดีนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบนะครับไม่เคยปลูกหญ้าครับเพิ่ง ครั้งแรกนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เคยเป็นที่ของเรานะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับ เคยเป็นที่ของเรานะครับ กว้างยาวไปถึงนู่นนะครับ แต่ สมัยรุ่นพ่อนะครับ แต่ว่าเขาเล่าให้ฟังคือแต่ก่อนเราจะมีช้างนะครับ เชือกหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพังสายบัวนะครับ ก็ช่วงนั้น จำไม่ผิดก็คือ ต้องเอาช้าง ไป เดินรับนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ที่พัทยานะครับ แล้วเกิดโรคซาหรือโรคไข้หวัดนกนี่นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ พอเกิดโรคไข้หวัดนกปุ๊บ ก็โดน น่าจะโดนเท่าแก่ไม่จ่ายเงินเดือนนี่นะครับ แล้วก็ได้นำช้างกลับมา พอนำช้างกลับมานะครับ ช้างเกิดอุบัติเหตุนะครับ อยู่ที่นางรอง รถคว่ำนะครับ ทำให้ต้องขนย้าย พังสายบัว ไปรักษาที่โรงพยาบาลกำแพงแสนนะครับ ช่วงนั้น กับผมน่าจะอายุประมาณ 10-11 ปีนะครับป.5 ป.5 ป.6 ครับ ช่วงนี้ก็อายุ 32-33 ปีแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณ 20 ในปีนิดๆนะครับ ทีนี้ พอช้าง รถคว่ำปุ๊บช้างก็ พอรถคว่ำนึกภาพไหมครับ คือตอนที่เราขึ้นรถเนี่ยเราจะผูกขาช้างข้างหนึ่งไว้กับ กระบะรถนะครับ พอทีนี้พอรถมันคว่ำลงปั๊บ รถมันคว่ำลงปั๊บช้างก็ตีลังกาครับหมุน3รอบนะครับทำให้ขาขวาของเขานั้นหัก3ท่อนนะครับ แล้วก็ขาหลัง1ท่อนนะครับ แล้วก็สะโพก หลังนะครับ หักครับ ก็ ช่วงนั้นก็ไม่มีตังค์นะครับก็โดนโกงมาแล้ว คุณพ่อคุณลุงคุณแม่ก็พากัน นำช้างเชือกนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลกำแพงแสนนะครับ ตอนนั้นไม่มีตังค์ก็เลยไปกู้หนี้ยืมสินมาเกี่ยวกับ การขนย้ายนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งโทรศัพท์ที่จะถ่ายโซเชียลแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีโรงพยาบาลก็ ยังไม่ได้รับไอ เหมือนกับทุกวันนี้นะครับ ก็เลย ไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับ สุดท้ายนะครับ ก็พังสายบัวก็เสียชีวิตลง พอเสียชีวิตลงนะครับ เงินที่หยิบยืมมารักษา เงินที่หยิบยืมมาใช้ค่ารถ เงินที่หยิบยืมมาใช้จ่าย นะครับ ก็ไม่มีปัญญาที่จะใช้เขา สุดท้ายก็ต้อง ให้เขายึดที่ไปนะครับ แต่ตอนนี้เห็นได้ยินข่าวว่าถ้าอยากได้คืนให้เงินก็เงินมาไถนะครับ แต่ว่าความหวังก็ลิบหลีครับ จำนวนเงินที่ไม่เยอะหรอกครับแต่ก่อนแต่ มันนานครับดอกอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ แต่ก็ยังดีครับยังเหลือฝั่งนี้ได้ปลูกให้ช้างกินนะครับ ก็ มีมาเรื่อยๆนะครับรุ่นสู่รุ่นนะครับจนถึงรุ่นพวกเรานะครับ รุ่นเราก็ ที่ไปเล่ร่อนก็คือต้องหาเงินใช้หนี้เหมือนกันครับ ใช้หนี้ไม่ว่าจะเป็นธกส.สร้างบ้านที่พ่อแม่เคยทำไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เบาลงนะครับ ก็หวังว่าถ้า ทรัพย์มงคลกับโดโด้ตกมันก็จะมาอยู่บ้านนะครับ ก็ไปซื้อ ที่ติดอยู่ก็คือซื้อบัวตองกับบัวตูมนะครับ มานะครับพอดีไปเจ้าของเขาขายให้นะครับ ด้วยความจำเป็นหลายๆอย่างเราก็ไปหยิบยืม ซื้อมาเพราะใจรักนะครับใจรักช้างนะครับ นี่นะครับส่วนบัวตองบัวตูมนี่ตอนนี้เราเอาขึ้นป่านะครับเพราะเขาเป็น ช้างที่อยู่ในเขตภาคเหนือเก่านะครับ จะใช้ชีวิตง่ายนะครับกินต้นไม้รากไม้นะครับอิ่มทุกวันครับแล้วก็ตอนเย็นแล้วก็จะเอาหญ้าขึ้นมาให้กินบนเขานะครับบนป่าด้วยในป่าเนี่ยครับ นี่ครับ ก็อนาคตถ้ามีตังค์นะครับก็อยากจะไถคืนครับที่ตรงนี้ ไม่ไถทำอะไรครับไถเพื่อปลูกหญ้าช้างโดยเฉพาะ เพราะไม่มีที่ทำโรงไม่มีที่อะไรกับเขาเลยครับ ซื้อมาแล้วครับทำยังไงครับ คิดว่ามันจะดีครับกับแย่ลงนะครับ ก็ติดตามดูตอนต่อไปครับ แล้วแต่บุญวาสนาครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ บุกเบิกนะครับลงทุนไปใช้เงินประมาณ 8,000 ถึง 9,000 นะครับ 8,000 ถึง 9,000 ดีนะครับที่ มีพันหญ้าให้นะครับ ที่เพื่อนๆชาวช้างได้บริจาคพันหญ้านะครับไม่งั้นนะครับ ผมกะว่าน่าจะประมาณ10 ตันได้ครับพันหญ้า ตันละ 1,500 ก็ประมาณ 15,000 จบแน่นอนครับ เพราะไม่มีติดกระเป๋าเลยนะครับ ถึงมาอยู่บ้านนะครับอย่างน้อยก็ ให้ช้างได้กินนะครับ คนมันไม่ยากหรอกครับ ปลาลงปลาร้า อะไรก็ได้ครับ ก็มันกินได้ครับ ช้างมันกินปลาร้าไม่เป็นครับ มันกินเป็นหญ้าครับต้องหาหญ้าครับ วันนี้นะครับ หาหญ้า ก็ ช้างมีสีเชือกสีเชือกนี้มีขนหางที่สวยๆก็คือทรัพย์มงคลนะครับ ตอนนี้รอขนหางยาว ขนหางยาวเสร็จผมจะทำการตัดเพื่อนำเงิน มาเก็บไว้เพื่อ ใช้กับสีเชือกนี้นะครับซื้อสับปะรดซื้ออะไรให้กินนะครับ เพราะว่า ช้างที่เคยอยู่ต่างแดนนะครับอาหารจะสมบูรณ์พอมาอยู่บ้านนะครับ ก็เหมือนปรับสภาพไม่ได้ครับ เราจะให้เขา กินแต่หญ้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ เราต้องหาของเสริมครับ อย่างน้อยเราเป็นหญ้ามีหญ้าเป็นอาหารหลักครับ แล้วก็เดี๋ยว มีรายได้ก็ค่อย ซื้อเกี่ยวกับต้นสับปะรดครับ ไม่มีคำว่าลำบากครับ ผม ลำบากกายช่างมันครับอย่าลำบากใจครับ คือ วิถีชีวิตใครวิถีชีวิตมันครับวิถีชีวิตผมก็คือคนกับช้างครับผูกพันกันมาแล้วครับ ผมไม่คิดว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมคิดว่าเขาเป็นครอบครัวของผมนะครับ ครัวของผมนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมดูเอาครับ เห็นไหมครับ ครับอย่างน้อยก็หน้าแล้ง ก็พอประทังได้นะครับ ก่อนที่จะมีงานมีอะไรรองรับมา เพราะอย่างน้อยเนี่ย ไม่มีรายได้มาเนี่ยมีแต่หมดแน่นอนครับ สีเชือกนะครับ แค่น้อยๆ ส่วนท่านใดที่ คิดว่าสงสารนะครับหรือว่าอยากจะช่วยช้างนะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ เดี๋ยวเราจะลง ปักหมุดไว้ให้ท่านนะครับติดต่อเรานะครับ เนี่ยครับ รถก็คัน เหยียบอะไรเนาะ รถก็คันเดิมครับ ดูครับ เหยียบอีกแล้วครับแก้วครับ ดีนะเขาแล้ว ดูครับพี่น้องโอ้เลือดอีกแล้ว <laughs> รองเท้าขาดครับ ดูดแก้วไปฉึกเลย ไม่เป็นไรครับ ช่างมันครับ เดี๋ยวก็หายครับ รถก็ยัง <laughs> คันเดิมอยู่ครับ โอ้แสบครับ ดีนะครับไม่เข้าลึก ก็ สำหรับท่านใดนะครับ ที่ชอบเป็นกำลังใจคือค่อยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโนโดนะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับเพิ่งจะ มา ทำนะครับ ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รักช้างนะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ช้างทุกเชือกนะครับ ขอบคุณที่ช้างยังเป็นความสัมพันธ์ให้กับทุกๆคนนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเดี๋ยวทำงานก่อนครับผม ครับสวัสดีครับ